โฮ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  Merry Christmas โอ้โหโห
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
คุณลุงซานต้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะวันนี้เรามากันในธีม
สวัสดีครับ
Merry Christmas
Merry Christmas
ของขวัญล่ะคะซานต้า
นี่
ไหนดูสิคะของขวัญมีอะไรบ้าง
วันนี้มาเต็มเลยครับ อย่าแกะเลย
อ๋อเหรอ อ้าวก็ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะจำหน้าจำตากันได้ไหมคะวันนี้
ครับ
คุณลุงซานต้าจะถอดหนวดไหมคะ
วันนี้มากันบรรยากาศแปลกๆนี่อย่างนี้ดีกว่า
จะถอดหนวดไหม เอาลงอีกหน่อยเอาลงอีกหน่อย
เห็นไหมครับสวัสดีครับ
ได้อยู่ได้อยู่นะคะอุ้ยบรรยากาศแลดูหนาวมากๆเลยค่ะเหมือนกำลัง
นะ อากาศดีเชียว
นั่งอยู่ในลอนดอนเลยนะคะขณะนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะคะนี่คือเนชั่นระวังภัยที่เราจัดรูปแบบให้เข้ากับเทศกาลนะคะก็เพื่อจะได้เข้าถึงกับคุณผู้ชมด้วยมาร่วมการเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกับการป้องกันภัยค่ะ
ครับ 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 แต่ยังคงรับสายเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาหาเราได้ตี 1ถึงตี 2เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ทีมงานขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
023383834 ถึง 6 ค่ะ วันนี้วันดีวันพฤหัสบดี
ครับ
จำได้ไหมคะวันพฤหัสต้องมีใคร
วันนี้ก็มีที่ปรึกษากฎหมายมานั่งอยู่กับเรานะครับ
ถูกต้องค่ะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของเรานะคะสาวสวยมากไปด้วยความรู้และก็ประสบการณ์คุณวีรุทัยมณีนุชเนตรผู้ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายกรรมการบริหารสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และอนุกรรมการฝ่ายกฎหมายสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะค
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ วันนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้พร้อมกันเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้ามีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่าข้อพิพาทต่างๆเดี๋ยวให้คุณวิรุไทยเชิญชวนคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ยินดีนะคะที่จะให้คำปรึกษากับประชาชนในด้านกฎหมายนะคะ หากท่านยังมีปัญหาที่ยังรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ และยังอยากที่จะให้ทางดิฉันให้คำปรึกษาเพื่อความกระจ่าง ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะคะวันนี้คุณวิรุไทยก็สวยมากนะ
ใช่แต่ว่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณวีรุไทยวันนี้ไม่ต้องมาเป็นแบบแซนตี้แบบ คุณกิ้ง
ไม่ต้องแต่ว่าแบบมาระยิบระยับเลยนะคะเหมาะกับเทศกาลเฉลิมฉลองนี้เหมือนกันค่ะในช่วงระหว่างรอสายกับคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราไปเล่าเรื่องกันหน่อยไหมว่าวันนี้เนี่ยเป็นเทศกาลที่หลายสถานที่มีการจัดกิจกรรมนะคะที่นี่ก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันค่ะสำหรับที่ทัณฑสถานนะคะหรือว่าภายในห้องขังไปกันที่นครราชสีมานะคะที่นั่นมีการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับนักโทษได้มีรอยยิ้มในช่วงระหว่างที่รอจะกลับมาเป็นคนดีออกสู่สังคมค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็มีคอนเสิร์ตเห็นไหมคะ นี่เข้าไปร้องเพลงกันคืนความสุขกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ โดยทาง นายกนกกรุณามิตร ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษธนบุรีก็ได้เป็นประธานเปิดงานดนตรีคืนความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ทัณฑสถานหญิงนครราชสีมาค่ะ ร่วมกันกับเรือนจำพิเศษธนบุรีนะคะ ก็เพื่อจะคืนความสุขให้กับทุกท่าน ก็เต้นกันสนุกสนานอย่างที่เราเห็นนะคะ ทางผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงนครราชสีมาคุณชฎาพรรักษาทรัพย์ บอกว่าปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่ดูแลอยู่ทั้งสิ้น 3,763 คนค่ะ ส่วนใหญ่ก็มีโทษตั้งแต่ 6 เดือนถึงตลอดชีวิตในข้อหายาเสพติดและก็เกี่ยวกับทรัพย์นะคะ ซึ่งตลอดปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังอาจจะเกิดความเครียดได้
อืม
บางทีต้องอยู่ในกฎระเบียบเนาะปฏิบัติตามห่วงระยะเวลาที่มีการกำหนดไว้ก็อาจจะเครียดกันได้นะคะในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
ครับ
ก็เลยคืนความสุขให้ทั้งกับผู้ต้องขังและก็เจ้าหน้าที่ด้วยมาร่วมกิจกรรมนะคะ โดยมีวงดนตรี Black Wall ค่ะ ซึ่งสมาชิกก็เป็นผู้ต้องขังชาย
อืม
ใช้เวลาว่างในการถูกคุมขังครั้งนี้ฝึกอาชีพ
ก็ฝึกซ้อมกันนะ
ฝึกดนตรีก็คือใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เลยนะคะ
ครับ
ถือเป็นนโยบายการคืนความสุขให้กับผู้ต้องขังอย่างแท้จริงค่ะ
อื้อฮือ นี่นะ นี่นะครับก็สนุกสนานกันเต็มที่ปีหนึ่งครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับก็สำหรับใน เรียกว่าในเรือนจำอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็อึดอัดนะทั้งปีนะแล้วก็ได้ปลดปล่อยกันสักครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองถามคุณวิรุไทยหน่อยนะคะ คุณวิรุไทยคะสำหรับคนที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องขังเนี่ย การจะฟังคอนเสิร์ตหรือว่ามีโอกาสฝึกอาชีพหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย พวกเขายังคงมีสิทธิมากน้อยแค่ไหนอะคะ
แล้วแต่นโยบายของเรือนจำทัณฑสถานนะคะ เท่าที่มีมาก็จะมีวันเด็กนะคะ
อืม
วันพ่อ วันแม่ก็จะจัดกิจกรรมเรื่อยๆอะค่ะรวมถึงมีการให้หน่วยงานต่างๆเข้าไปมอบความสุขไปเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือยังคงมีสิทธิ์ที่จะได้รับการ
อืมใช่
ดูแลเนาะให้ความสุขต่างๆก็ยินดีด้วยนะคะก็อีกสักพักหนึ่งถ้าติดไปตามระยะเวลาแล้วก็กลับออกมาคืนความสุขสู่สังคมต่อไปค่ะ
ค่ะ
ครับ นะถัดจากเรื่องของการลื่นเริงไปแล้วก็ถึงเรื่องของการมอบของขวัญมอบกระเช้ากันเมื่อวานนี้เราพูดถึงนะครับเรื่องของการลงไปตรวจดูของกระเช้าต่างๆที่ว่าจะมีสินค้าหมดอายุหรือเปล่า
ค่ะ
นะวันนี้เราก็มี รายงานพิเศษมาให้ดูกันเป็นช่วงของเรื่องของการตรวจดูสินค้าตามมาตรฐานว่ามีสารปนเปื้อนหรือไม่อย่างไรบ้างนะครับเราลองไปติดตามเรื่องนี้กันครับกับคุณกนกลักษณ์ธนลักษณ์กิติโชติครับ
การมอบกระเช้าของขวัญให้แก่กันในช่วงเทศกาลปีใหม่ นอกจากเราจะต้องคำนึงถึงความชื่นชอบในผู้รับแล้ว เรายังจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในสิ่งของที่เรานำมาใส่ไว้ในกระเช้าเพื่อมอบให้กับผู้อื่นด้วยค่ะ กระเช้าของขวัญเป็นสิ่งที่นิยมมอบให้แก่กันในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งกระเช้าอาหารกระป๋องและอาหารแห้งจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ เนื่องจากเก็บไว้ได้นาน มีความหลากหลาย แต่หากซื้อกระเช้าของขวัญที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ได้มาตรฐาน อาจเสี่ยงต่อโรคต่างๆได้
จะให้เป็นกระเช้าเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นผลไม้ผักนะคะ หรือว่าเป็นพวกธัญพืช เพราะว่าเราก็อยากจะให้ผู้ที่รับเนี่ยได้สุขภาพที่ดี คนที่รับเนี่ย มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็จะรู้สึกดีด้วยเช่นกันค่ะ
กระเช้าของขวัญที่วางขายทั่วไปมักเป็นกระเช้าคุกกี้ หรือเครื่องกระป๋อง ซึ่งหากกระป๋องไม่ได้มาตรฐาน บุบ เป็นสนิม หรือมีรอยแตกรั่ว จะทำให้อาหารปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียชนิดโบทูลินัม จะสร้างสารพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทอย่างรุนแรง หากรับประทานเข้าไปจะเกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ตาพร่า กลืนอาหารไม่สะดวก หากมีอาการเช่นนี้ให้รีบไปพบแพทย์ในทันที กระเช้าของขวัญที่เป็นอาหารแห้งและธัญพืช หากเก็บไว้นานหรือเก็บในสภาพที่มีความชื้นหรือร้อนเกินไป อาจปนเปื้อนแบคทีเรียหรือเชื้อราที่เรียกว่า สารอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารที่อาจทำให้เกิดโรคมะเร็งตับได้ เช่นเดียวกับอาหารนำเข้าจากต่างประเทศ อาจเป็นของปลอมหรือของไม่มีคุณภาพ เสี่ยงเป็นอันตรายต่อสุขภาพเช่นกัน
อาหารที่นำเข้าจากต่างประเทศทุกอย่าง ถ้านำเข้ามาโดยขายเมืองไทยต้องมาติดฉลาก ที่ได้รับอนุญาตจากอาหารและยาเสมอ เราจะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตอะไรต่างๆนี่เวลาจะขายเมืองไทยต้องติดฉลากที่มีอย.ไทย ถ้าไม่มีเราไม่ต้องซื้อนะ อาจจะเป็นของปลอม อาจจะเป็นของหมดอายุไม่รู้เรื่องนะ ไม่ต้องซื้อเลยจะต้องมีฉลากไทยๆด้วย แล้วถ้าไม่มีวันหมดอายุต้องดูวันผลิต อย่างเช่นพวกแครกเกอร์อะไรต่างๆนี่วันผลิต มันเพิ่งผลิตมากี่วัน บางอย่างผลิตแล้วภายใน 7 วันต้องกินหมด บางอย่างผลิตแล้ว 2 เดือนต้องกินให้หมด เราต้องรู้ ถ้าไม่มีวันหมดอายุต้องมีวันผลิต
ก่อนเลือกซื้อกระเช้าประเภทต่างๆ โดยเฉพาะเครื่องกระป๋องจะต้องสังเกตเครื่องหมายอย.วันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุ รวมทั้งลักษณะกระป๋องที่ไม่แปลกไปจากเดิม ส่วนอาหารแห้งและธัญพืช ต้องสังเกตว่ามีเชื้อราปนเปื้อนหรือไม่ โดยเชื้อราจะมีลักษณะเป็นคราบสีเขียว เหลือง ดำ หรือขาว มีกลิ่นเหม็นอับ โดยก่อนนำมาปรุงอาหารควรล้างให้สะอาดเพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อนและปรุงสุกทุกครั้งวิสันโพงามถ่ายภาพ กนกลักษณ์ธนรักษ์กิติโชติ เนชั่นทีวี รายงาน
กระเช้าเดี๋ยวนี้ก็มีหลายแบบนะคะ
ครับก็
นอกเหนือจากจะเป็นอะไรอ่ะเป็นของกระป๋องเดี๋ยวนี้มีผลไม้ด้วยมีผักด้วยผักออร์แกนิกก็นิยมนะคะหรือจะเป็นขนมไทยคุกกี้ต่าง
อา อืม อืมนะแล้วพวกนี้ ก็ต้องระวังอาหารอย่างเช่นอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมันก็จะมีวันหมดอายุมีอะไรต่างๆมา
ๆอืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองคุยกับทางในเรื่องของกฎหมายดูบ้างว่าถ้าหากเราไปเจอสินค้าที่มันหมดอายุอย่างนี้เนี่ยแล้วเราจะไปเอาเรื่องได้ไหมเราจะไปแจ้งร้องเรียนที่ไหนได้บ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ไปลองคุยกันกับทางที่ปรึกษากฎหมายของเรา
อ่ะ เดี๋ยวถามคุณวิรุไทยกันหน่อยค่ะบางทีถ้าเราไปเลือกซื้อจากร้านค้าหรือว่าตามห้างใหญ่ๆเนี่ยนะคะไปตรวจดูแล้วพบว่าสินค้าไม่ได้มาตรฐานเราในฐานะผู้บริโภคทำยังไงดีคะคุณวิรุไทย
ครับ
ถ้าในกรณีเราเดินไปตามห้างนะคะเราไปดูสินค้าเนี่ยอาจจะหมดอายุวันหรือ2วันเนี่ยเราก็อาจจะแจ้งกับทางห้างให้เขาเปลี่ยนได้
อืม
เราสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่าทางห้างเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเจตนาเอาของที่หมดอายุมาแต่ทั้งนี้เนี่ยเราควรที่จะแจ้งให้กับทางผู้จัดการเขาว่าได้ทราบว่าควรจะใส่ใจนะคะในกรณีที่ผู้บริโภคมาเดินเลือกซื้ออาหารและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเราจะต้องซื้อไปฝากบุคคลภายนอกใช่ไหมคะก็คือบุคคลอื่นเนี่ยซึ่งเรารักและเคารพจะกลายเป็นซื้อของที่ดีมีคุณภาพกับกลายเป็นซื้อของที่ไม่ดีหมดอายุไปกับกลายให้สุขภาพของเขาเสียนะคะตรงนี้นี่ถ้าสมมุติว่าเราไปเจออย่างกรณีคล้ายๆถังสังฆทานนะคะคุณกุ้งกิ้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ดิฉันขออนุญาตยกในประเด็นที่ว่าทำจัดเป็นกระเช้านะคะทำเป็นเหมือนสังฆทานแต่สุดท้ายเนี่ยเอาของที่ไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศคนไทยก็อ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้างนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นของที่หมดอายุนะคะแล้วก็มีการเอากระดาษเนี่ยค่ะมาแปะ
อ
อ
นะคะปิดปื
ม
ม
กปิดอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
เราสามารถนะคะแจ้งไปที่สายด่วนนะคะคุ้มครองผู้บริโภคที่เบอร์ 1166 ได้เลยนะคะว่าร้านเนี่ยมีพฤติการที่ไม่ค่อยดีอะค่ะและทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับความเสียหาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแจ้งได้
อืมเนาะ
แจ้งได้เลยค่ะ
นะคะคุ้มครองผู้บริโภค
66 ค่ะ
1166 ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเจอในกรณีแบบนี้แล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็ยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนมีการยัดไส้เช่นกล่องให้มาเบ้อเริ่มเลยเปิดดูของข้างในอันกระจึ้งเดียว
อืม มีนิดหนึ่งอา
แบบนี้ถือว่ามีความผิดทางกฎหมายไหมคะ
เป็นหลอกลวงไหม ครับ
จริงๆแล้วนะคะถ้าเราจะ ไปดำเนินคดีหรือมองในมุมนะคะเรื่องฉ้อโกงนะคะ มันก็ต้องมีพฤติการถึงขนาดว่าเขาเจตนาจริงๆแต่ว่าถ้าเราจับไปประเด็น
อืม
คุ้มครองบริโภคดิฉันว่ามันจะค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็คือโทรแจ้งได้เลยนะคะแต่ดิฉันว่าถ้าเราไปบอกกับเขาแล้วเนี่ยเขาก็คงจะรีบดำเนินการเปลี่ยนให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันควรที่จะระบุไว้ด้านนอกด้วยว่าของที่ให้เนี่ยเป็นอะไรนะคะเพราะว่ามันมีอยู่เคสหนึ่งนะคะที่ดิฉันเคยประสบมาก็คือ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยท่านก็ไม่ทราบนะคะคุณกุ้งกิ้งว่าได้รับของขวัญอะไรมาห่อผูกโบสวยมากเลยท่านก็เอาไปวางไว้บนหัวเตียง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ด้วยความที่คิดว่า คงไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็วางไว้จากวันเป็นเดือนนะคะอยู่ๆก็คันศีรษะ นะคะก็เกา พอเกาไปเกามาถึงเพิ่งมาทราบว่ามดมาจากกล่องนั้นนะคะ
อ้าว มดขึ้นหัวเลยเหรอคะ
อืม
มดขึ้น
เออ
อ๋
เต็มเลยค่ะ
แล้วตกลงของในนั้นเป็นอะไรล่ะครับ
อ
เป็นหมูหยองค่ะ
อ้าว
โอ้โฮ
แล้ว
หวานเลย
เป็นหมูหยอง
ห่อมาเสียอย่างสวย
<laughs> หวานมดเลยนะคะ
ห่อมาซะอย่างดีเลย
นะโอ้โฮ
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างงี้ก็ต้องคนรับก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันคนให้บางทีก็ไม่รู้เนาะว่าข้างในเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบกันก่อนแต่ว่าทางที่ดีถ้าใครที่คิดว่าอยากตั้งใจจะให้แล้วเลือกซื้อมาจัดเองก็น่าจะเป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
อืมครับ
ค่ะ
รวมไปถึงถังสังฆทานด้วยนะคะล่าสุดเห็นมีพระออกมารีวิว
อืม
ถังสังฆทาน
ใช่ว่ามีแต่ของเน่าแล้วก็มีเสียแล้วก็มีบางที
ของหมดอายุ คือนมเนี่ยบูดแล้ว
นมบูดอาหารกระป๋องเนี่ยกระป๋องก็จะบุบบ้างนะแล้วก็มีรูบ้างอะไรบ้างมันก็จะทำให้อาหารข้างในเนี่ยเสีย
ค่ะ
ค่ะ
น้ำดื่มก็เป็นกลิ่นผงซักฟอกด้วยนะ
นะครับ
ค่ะ
อืม
คะแล้วก็ทางวัดบอกมาว่ามีการไปตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นแบบนี้ทั้งจังหวัดเลยค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นทั้งจังหวัดเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากร้านผู้ประกอบการเดียวกันแบบนี้ถ้าผู้ประกอบการเขารวมตัวกันไม่ใช่สิต้องบอกว่าผู้บริโภค
อืม ผู้รับผู้บริโภคครับ
รวมตัวกันเพื่อที่จะไปแจ้งความอย่างนี้ได้ไหมคะคุณวีรุทัย
จริงๆแล้วดิฉันมองว่าถ้าทำในระดับทั้งจังหวัดเลยนะคะขอให้โทรไปที่นะคะสายด่วน1111ได้เลยนะคะสำนัก
อืม
อืม
ปลัดนะคะก็โทรไปแจ้งเลยว่าทั้งจังหวัดเนี่ยอาจจะมีเอเย่นใหญ่ไม่ได้เพียงแค่จังหวัดนี้จังหวัดเดียว
ค่ะ
ดิฉันว่าถ้าทำระดับจังหวัดได้อาจจะแพร่หลายไปจังหวัดข้างเคียงแล้วก็สังฆทานเวียนเท่าที่เราเคยได้ยินมาใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
ครับ
ก็จะมี บางกลุ่มนะคะที่ได้ทำแบบนั้นก็เอาไป เวียนนะคะ พอเวียนเนี่ยอายุของในถังเนี่ยมันก็จะหมดนะคะเพราะว่าของบางอย่างอย่างเช่นชาเนี่ยมีอายุอาจจะแค่6เดือน
ค่ะ
หรือนมก็อาจจะแค่8เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเมื่อเก็บเมื่อโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ของมันหมดอายุหรือว่าเกิดอาการบูดเพราะว่าโดนปฏิกิริยาไม่ว่าจะเป็นแสงเป็นอากาศอะค่ะ
อืม
ค่ะ
มันบางทีมันไม่ต้องรอให้หมดอายุนะคะคุณกุ้งกิ้ง
ค่ะ
ก็จะ ไปได้เลยค่ะ
บุบมีรู
ค่ะ
มีบุบนะ
รั่วหรืออากาศ
เสื่อม
ใช่
เข้านี่ก็
คุณภาพได้เลย
อืม
เปลี่ยนแปลงสภาพไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไงจะเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นกระเช้าหรือถังสังฆทานก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะนี่ยังไม่มีขนาดยังไม่มีสายนะเรายังได้รับความคิดเห็นดีๆนะคะจากคุณวิรุไทยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาถ้ามีเรื่องราวอยากจะโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาทางด้านข้อกฎหมายหรือว่าข้อพิพาทที่กำลังเกิดขึ้นคิดไม่ออกหาทางออกไม่ได้โทรมาปรึกษาคุณวิรุไทยได้นะคะวันนี้เธอนั่งอยู่กับเรายันตี
อืม อา ใช่ไหม ครับ อืม ครับ
2 เลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ
อา
02 338 3834 ถึง 6ค่ะ
ครับไม่ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปีใหม่ก็ได้นะเรื่องอะไรก็ได้ครับอยากจะคุยกับเราก็โทรมาเลย
เรื่องอื่นก็ได้ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วไปดูกันที่มหาสารคามนะครับวันนี้เขามีการตรวจสอบเรื่องของรถโดยสารรถแท็กซี่รถสองแถวที่มีการติดแก๊สติดอะไรต่างๆเพื่อที่จะดูว่ามันจะให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้หรือเปล่านะครับ ครับวันนี้นะครับทาง คุณสัตวรรณมโนเครื่องนะครับซึ่งเป็นขนส่งจังหวัดมหาสารคามก็บอกว่าในปัจจุบันนี้นะครับรถแท็กซี่ในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยติดแก๊ส LPG กันทุกคันเลยนะครับดังนั้นในช่วงปีใหม่ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งประชาชนเนี่ยทั่วไปเดินทางกลับบ้านแล้วก็เรียกใช้บริการของรถแท็กซี่มากขึ้นจึงได้ประสานไปที่ผู้ประกอบการเพื่อที่จะนำรถแท็กซี่ที่ติดแก๊สทุกคันนะครับเข้ามาตรวจสอบดูเรื่องของการทำงานของระบบจ่ายแก๊สเรื่องของห้องเครื่องต่างๆมีจุดรั่วไหลหรือเปล่าบริเวณท่อส่งแก๊สหรือว่าอะไรต่างๆเพื่อป้องกัน ดูเรื่องความปลอดภัยนะครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันน่าสลดใจขึ้นอีกนะเดี๋ยวเกิดว่ารถแก๊สขับไปแก๊สรั่วไฟลุกไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ปลอดภัยกับผู้โดยสารนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของรถสองแถวในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็มีการตรวจอยู่400 คันนะครับก็เป็นยานพาหนะที่มีปริมาณมากที่ใช้กันในเขตเมืองแล้วก็เดินทางไปมากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ทางขนส่งของจังหวัดมหาสารคามแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทุกจังหวัดนะครับก็ควรจะตรวจสอบกันด้วยเพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่ก็ที่รู้ครับนอกจากนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็ยังมีพี่น้องที่กลับต่างจังหวัดด้วยกลับบ้านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ สายจากทางบ้านมาแล้วนะคะ
นะครับ
มีสายจากทางบ้านเข้ามานะคะ คุณวีรพงษ์ศาสตร์นันทตรานะคะ เห็นว่าอยากจะแจ้งเรื่อง
ครับ
มีการ แบ่งเงินกันใช้
อืม
เล่นแชร์
อืม
<laughs> เล่นไปเล่นมาเท้าแชร์หนีไปค่ะเรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันเลยกับคุณวีรพงษ์นะคะ
ครับ อ่า ครับ
สวัสดีค่ะคุณวีรพงษ์คะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะคุณวีรพงษ์ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ครับ
ครับ เป็นยังไงครับว่า
ปิดทีวีแล้วเดี๋ยวคุยทางโทรศัพท์เนาะ
เรื่องแชร์นี่
อ๋อคือว่าเรื่องมันมาประมาณว่าตอนแรกครับ
เล่นกันวงใหญ่ไหมคะ
คือ ทางเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
ครับ
ทางเท้าแชร์นะครับเขาขึ้นแชร์ขึ้นมา
คุณวีรพงษ์พูดดังนิดนึงนะคะ
ครับผมได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินนะครับ
เชิญค่ะ
ครับผมทางเท้าแชร์นะครับเขาได้ขึ้นแชร์ขึ้นมาและทีเนี้ยคือขึ้นแชร์ขึ้นมาทั้งหมด3วงซึ่งมีแชร์
ครับ อืม ครับ
1,000 นะครับ
อ่า
แชร์ 1,000 เนี่ยเป็นระยะเวลา10วันแล้วก็มีแชร์
ครับ
5,000เป็นระยะเวลา1เดือนแล้วก็แชร์ 10,000เป็นระยะเวลา1เดือน
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วทีนี้ได้ขึ้นมาทั้งหมด3วงแต่ว่าแชร์นะครับหมดไปแล้วมีแชร์ 1,000 กับแชร์ 5,000 นะครับได้หมดไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับพอหมดไปแล้วเสร็จปุ๊บ แล้วตอนเนี้ยไอ้แชร์ 10,000 เนี่ยยังไม่หมดแต่ว่าคือที่ของผมเล่นนะครับได้หมดไปหมดละแล้วคือเงินทั้งหมดนะครับประมาณ
อืม
ต่อคน 200,000 กว่าบาทถึง 300,000 นะครับ
โอ้โห
อืม
เป็นทั้งหมดมี10 กว่าคนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วทีนี้ก็คือว่าบางคนเขาก็คล้ายๆกับว่าไม่ยอมไปแจ้งความก็มีบางคนนะครับซึ่งเขาคิดว่ามันไม่มีทางที่จะได้คืนแน่
อืม ค่ะ
อืม
ๆซึ่งผมก็รู้สึกว่าที่ผมไป ค้นคว้ามามันจะมีพรบแชร์
อืม
ซึ่งสามารถที่จะเอาผิดคนคนนี้ได้ แต่ทีนี้คนคนนี้ก็คือเขาหนีไปละ
อืม
เรา
ค่ะ
ครับ
จะรู้อยู่แค่มีแค่ชื่อกับนามสกุลเขาแล้วเขาหนีไปแล้วแล้วทีเนี้ยผมกำลังจะสอบถามดูว่าเราสามารถที่จะ เรียกเขาอ่ะกลับมาเพื่อที่จะมาตกลงอะไรกันได้บ้างหรือเปล่าเพราะว่าถ้าหนีไปอย่างนี้คือมันไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยไงครับ
ค่ะก็คือมีชื่อมีนามสกุล
อืม
มีครับ
ชัดเจน เป็นชื่อจริงๆเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเลยครับ
โอเคถ้าเป็นกรณีแบบนี้จะสามารถเรียกกลับมาพูดคุยได้ไหมเดี๋ยวให้ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเป็นผู้ตอบเลยนะคะเชิญคุณวีรุไทยค่ะ
อืม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณวีรพงศ์ค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์พุทธศักราช 2534 นะคะ ได้
ครับ
ห้ามไว้นะคะไม่ให้บุคคลนะคะเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นนายวงแชร์นะคะ คือในกรณีที่ ตั้งวงแชร์ตั้งแต่3วงขึ้นไปนะคะแล้วก็ เงินเนี่ยรวมกันเกินกว่าตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หรือว่าการกระทำที่มีสมาชิกการเล่นแชร์เกินกว่า30คนนะคะ แล้วก็มีการกำหนดเงินวงกองกลางเป็นอย่างอื่นนอกจากวงกองกลางแต่ของคุณกรณีคุณวีรพงษ์เนี่ยมันมีการตั้งวงแชร์3วงใช่ไหมคะ
สามวง
ครับ
อันนี้ไม่ต้องไปพิจารณาเลยนะคะว่าวงที่1 5,000 หรือวงที่ 21,000 จะหมดไปแล้วถือว่าเขามีเจตนาที่จะตั้งขึ้นมา3วงนะคะก็เข้าข่ายตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์พุทธศักราช
ครับ
2534 แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเขามีหน้าที่ที่จะต้องส่งเงินให้กับทางคุณวีรพงษ์แล้วก็สมาชิกผู้เล่นแชร์นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ส่งเนี่ยเราสามารถที่จะไปแจ้งความ ใช้คำว่าแจ้งความนะคะ ร้องทุกข์
ครับ
เพื่อดำเนินคดีได้เลยก็ไปพบพนักงานสอบสวนนะคะที่เป็นร้อยเวรแล้วร้อยเวรเนี่ยก็จะมีอำนาจ นะคะตามที่กฎหมายให้ไว้ก็คือ มีหมายเรียกให้บุคคลคนนี้ซึ่งเป็นนายวงแชร์เข้ามาพบให้ปากคำแล้วก็เรียกเอกสาร ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเรียกให้เขามาแล้วไม่มาก็จะมีความผิดต้องระวังโทษนะคะโทษของเขาที่อาจจะได้รับก็คือ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ในมูลฐานความผิดตามพรบการเล่นแชร์เนี่ยก็จะมีความผิดนะคะก็คือระวังโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะคะแยกโทษออกเป็น2เคสเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณวีรพงศ์สามารถรวมตัวกับเพื่อนที่เป็นสมาชิกที่เล่นแชร์ ไปแจ้งความร้องทุกข์ได้เลยค่ะ
อืมครับผมเดี๋ยวอย่างนี้ครับผมขอสอบถามอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราไปแจ้งความและทีเนี้ยมันมีผู้เสียหายทั้งหมด
ค่ะ
เป็น10 กว่าคนเนี่ยครับเราค่อยไปแจ้งทีละคนอย่างเงี้ย มันจะได้ <laughs> เขาจะได้รับโทษที่มันหนักกว่าหรือเปล่าครับผมอยากทราบตรงนี้ครับ
คือตรงนี้เราก็ต้องดูเจตนาไปนะคะแต่ว่าความสะดวกในการแจ้งเนี่ยดิฉันขอแนะนำว่าคุณวีรพงศ์อาจจะไปแจ้งคนแรกก่อนนะคะแล้วอาจจะมีเจ้าทุกข์ไปแจ้งคนที่2คนที่3ตามไปในวันเวลาเดียวกันก็ได้ค่ะเพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างที่จะเป็นผู้เสียหายไงคะ
ครับ ครับ
ศาลก็จะรวมคดีอะค่ะคุณวีรพงศ์ยังไงแต่ละคนก็จะเสียหายมากน้อยไม่เท่ากันใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้เงินมาแล้วบางส่วนหรือบางคนอาจจะได้รับเงินอาจจะเหมือนกับว่ามีการนำเงินออกไปก่อนแล้วเสียด้วยซ้ำก็จะเป็นประโยชน์ของเขาไปค่ะ
ใช่ครับ อืมครับผม
ครับ
มันถ้าอย่างนี้เราก็สามารถที่จะไปแจ้งความตำรวจได้เลยใช่
ค่ะ ค่ะคุณวีร
ครับ
ไหมครับ
พงศ์ค่ะ
ครับผมเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้ผมขอถามอีกนิดนึงครับในการออกหมายเรียกอะครับถ้าเราไปแจ้งทางพนักงานแล้วแล้วทางพนักงานเขา ไม่ยอมที่จะ เขาเรียกว่ายังไงไม่ยอมที่จะรับแจ้งอะครับหมายความว่าจะพยายาม จะรอให้มาประนีประนอมกันมากกว่าอย่างนี้ครับเราจะต้องบอกทางคุณตำรวจเขาว่าให้รับแจ้งไปเลย จะดีกว่าหรือเปล่าครับหรือว่าจะรอประนีประนอมอะไรของอย่างนี้จะดีกว่าครับ
คือตามหลักแล้วนะคะเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายนะคะเมื่อมีการร้องทุกข์ นะคะจากผู้เสียหายจะต้องรับแจ้งความถ้าไม่รับแจ้งความนะคะด้วยสาเหตุอื่นๆอาจจะรู้จักดิฉันขออนุญาตยกในประเด็นที่ว่ารู้จักกับ ผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหานะคะอันนี้พนักงานสอบสวนก็อาจจะนะคะได้รับโทษนะคะ
ครับผม
ตามฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 200 นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าที่ พนักงานสอบสวนแนะนำไปเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าประนีประนอมยอมความเนี่ยอาจจะอยากให้ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปลงนะคะแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยมันก็จะเป็นคดีแล้วอะค่ะเขาก็สามารถเรียก
อืม
เข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าประนีประนอมในชั้นตรงนั้นได้หลังจากรับแล้วแล้วก็อยู่ที่ว่ามันจะมีการตกลงกันยังไงอะค่ะ มันก็สามารถทำได้แต่ว่าแล้วแต่ตัวทางผู้เสียหายอะค่ะแต่ตำรวจถ้าเราไปแจ้งความแล้วต้องรับค่ะเป็นหน้าที่ตามกฎหมาย
อืม โอเคครับอย่างนี้เข้าใจแล้วครับ
ครับ ครับครับคุณวีรพงศ์ก็รีบไปแจ้งความเลยจะได้ตามกันมาได้เงินคืนมาด้วยเพราะว่ารู้สึกมีผู้เสียหายเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ยังไงมีความคืบหน้ายังไงแจ้งเราด้วยนะคะคุณวีรพงศ์
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกระจ่างเลยทีนี้
อืม
ถ้าเป็นเราสองคนรับฟังก็ ค่ะ
ไม่ทราบเลยเพราะว่าเรื่องแชร์เนี่ยเคยมีแต่ก่อนนี้เคยพูดกันอยู่ว่าโอ้ยถ้าเรื่องแชร์เรื่องอะไรตำรวจเขาไม่ยุ่งด้วยหรอกเขาไม่รับแจ้งความแต่เดี๋ยวนี้เขารับแล้วใช่
ครับ <chuckles> อืม ค่ะ
ค่ะ
ไหมก็ต้องรับแล้วใช่ไหมครับ
ถือว่าเป็นกฎหมายเลยนะคะ
อืม
คุณวิไลจะเสริมอะไรเชิญเลยค่ะ
ค่ะ คุณเสด็จคะคุณกุ้งกิ้งคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ กฎหมายนี่ ไม่ได้รับแจ้งทุกเคสไปนะคะอย่าง
อ
อืมคืรับ
ม
ที่ดิฉันเรียนทางคุณวีรพงษ์ไปเมื่อสักครู่ว่าจะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์พุทธศักราช 2534 ต้องเข้าเงื่อนไขหรือองค์ประกอบ
ครับ
4 ข้อที่เมื่อสักครู่ดิฉันพูดก็คือข้อใดข้อ1นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือข้อ 1 ข้อ
อืม
2 ข้อ 3 ข้อ 4 นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าเงื่อนไขอย่างเช่น เล่นกันนะคะจำนวนเงินไม่ครบไม่ถึงตามที่ประกาศกำหนดกระทรวง
ครับ
หรือตั้งวงแค่วงเดียว
วงเดียว
อืม
นะคะหรือนะคะ ไม่ได้มีวัตถุ เงินวงกลางเนี่ยเป็นอย่างอื่นนะคะหรือเล่นไม่เกินนะคะ30 คนอันนี้ก็จะเป็นความผิดทางแพ่ง
ค่ะ
อื
อ
ม
นะคะก็จะเป็นเรื่องผิดสัญญากันไป
ืม ค่ะ
มันต้องแยกออกเป็น2เคสว่าจะเป็นอาญาหรือทางแพ่งอะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
แต่เผอิญของทางกรณีคุณวีรพงษ์เนี่ย
อืม
มีการตั้ง3 วง
สามวง
ค่ะแล้วก็เงินก็ประมาณ 300,000 บาท
ค่ะ
นะคะและพฤติการเนี่ยของเขาเนี่ยดิฉันก็ยังมองถึงประเด็นว่า
อืม
เขามีเจตนาที่จะฉ้อโกงตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ฉ้อโกง
อืม
อืม
แต่เมื่อสักครู่พอฟัง ว่ามีการชำระเงินแล้วก็แชร์จบไปแล้วในวงที่1กับวงที่2เนี่ยค่ะมันก็เลยข้อหาฉ้อโกงนี่ค่อนข้างจะเบาเพราะ
อืม
อืม
ว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยอย่างบางกรณีนะคะคุณเสด็จคุณกรุ้งกริ้งคะ
ค่ะ
คือตั้งขึ้นมาเยอะๆเลย
ครับ
แล้วก็หนีไปต่างประเทศเลย
อืม
รวมๆกันแล้วเนี่ยได้นับ10
อืม
ล้านเลยค่ะ
อื
ตั้งใจที่จะโกงเลย
ม
เจตนาเลยก็คือ
อืม
แสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดข้อเท็จจริงหลอกลวงคือเจตนาโกงมาตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
อย่างนี้พวกคุณค่ะ
หรือว่าอย่างอื่นที่บอกว่าไม่ใช่เป็นเงินอย่างเช่นที่เคยมีข่าวเรื่องของแชร์น้ำมันอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แชร์
อ๋อ
อืม
น้ำมันแชร์รถยนต์แชร์อะไรก็ตามเนี่ยแหละค่ะ
อา ครับ อืมแต่ถ้าเล่นกันในหมู่เพื่อนฝูงตั้งกันวงสองวงอะไรอย่างงี้ก็โกงกันไปนี่อันนี้คือตำรวจไม่รับ
อ่ายังไง
อย่าเกิน3นะคะ
อืมครับ
อ๋อ
เอาไปทะเลาะกันเอาเองถ้าอย่างนั้น
เพื่อนกันนี่แหละตัวดี
เพื่อนกันไปทะเลาะกันเอาเองนะไม่ต้องแจ้งความ
นะคะยังไงก็จะเล่นแชร์หรือว่าจะอะไรก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องเงินเงินทองทองเดี๋ยวนี้ไม่เข้าใครออกใครจริงๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมถ้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายนะคะหมายเลขโทรศัพท์เรายังคงขึ้นหน้าจอให้อยู่แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่และช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ